ไปไม่ถึง
ฉีกจัด
เห็นเห็นลูกไม่ฉีกจัดหนึ่งเท่า
อย่าทุกเม็ด
โอ้ สองหนึ่ง โอ้ยลูกเลี้ยวดีเว้ยตึ๊กตึ๊กเลยสามหนึ่งครับ อือ สามสอง เฮ้ยอย่างนี้ต้องการ เท่า
เออ คิดต่อ
สิบห้า
มันต้องเป็นเลขที่คู่
สี่สาม
สิบสี่
สิบต่อสี่
โอ้โหออกว่าว่า สามห้าครับ
ต้องใช้ให้ดีครับ
เนี่ย อ่ะขอเช่น
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ทะลุ
หันมาพอดีสวยสุด
สี่ห้า โอ้ หกสี่ครับเอา โอ้ย
แบ็คมาไงเนี่ย
โดนลูกพิฆาต
โดนลุยแค่เจ็ดตีครับ
เจ็ดสี่ สี่แปดครับ
ครับผม
เฮ้ยนี่แหละที่ต้องการ
เสิร์ฟเสียไปสองลูกแล้ว
สองลูกเลย สี่เก้าครับ โอ้โห แม่งหลงทาง เดี๋ยวมาแล้ว เก้าห้า
ครับผม
ลูกเบา
ลูกบอลที่
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้
เหมือนรู้
ย ตีแล้ว
เหมือนรู้พี่
เอา
ห้าสาม
อุ้ย โอ้ย โอ้ย อ้าวไอ้ยันหลุดเลยกัน
ทำไมมือรับไปบุกอย่างนั้นล่ะ
ไม่ได้ทางเลย เจ็ดเก้าเฮ้ยโดนไล่ครับ
สาม
โอ้ยดีพี่
โอ้ไม่มุมฮะเฮ้ยโดนแล้วน้ำมึงเยอะแปดเก้า
เดี๋ยวนะ
โอ้โหอย่างคมเลย
แปดห้า
ขอบคุณครับครับ เก้าเท่าครับเฮ้ย มีฝั่งแล้ว
ก็เหลือลูกหนึ่ง แต่ถ้า
เฮ้ย
โอ้โดน
เฮ้ ยทิ้งดีกว่าไหม
คุณครับไป
โอ้ยตีไกลโต๊ะไอ้เหี้ยเอ้ย น้ำตาจะไหลน้ำมันเยอะ อยู่ครับ โอ้โหโอ้โห
ไม่ตก
ไหนเนี่ย โทษที
ไม่ไหวอีกเกิน
นี่มันตีโคตรแม่นเลย
โอ้โห ดูใจพี่
ผมนำลูกหนึ่ง
ครับครับ
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ดีก็ไม่ตายก็ตี คิดอะไรไม่ออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจก่อนเหี้ยให้ตีโยน
เกิดครับ
ดูไป อ่ะโอ้โห โดนแล้ว เฮ้ยผมไม่ตีเลยนี่หว่า
ป้า
โอ้ไอ้
โอ้
ดิวใหม่ครับ
ระวัง
อีกสองเท่า
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
อ๋ออ่ะมา คนเสิร์ฟ สวย
โอ้สวยครับ เฮ้ยโดนทุกลูกเลย โอ้ย
เฮ้ ยตัดทำไมเนี่ย
ดิวใหม่ครับ
ยืดเยื้อเลย
อ้าวเฮ้ยนำมั้งนะ ผมนำลูกหนึ่ง
ครับ
จะหยอดใช่ไหม จะหยอดแล้ว
ยังถือไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกล
ขอบคุณครับ ขายเกมนะจ๊ะทำไหม